ดีค่ะ วันนี้ก็พาทุกท่านมาท่องเที่ยวชุมชนนะคะเอ่อมา พบกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ไหนเหรอคะ ก็เดี๋ยวลองถามท่านประธานดูนะคะ ให้ประธานแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับผมผมมงคลรอบบุญธรรมครับ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกิดจากดินปากลอครับ อ่าชื่อคำว่าเกิดจากดินนี้ก็พยายามจะสื่อความหมายว่าเกษตรกรหรือผลผลิต ผลผลิตที่เกิดจากเกษตรกรเนี่ยมาจากปากลอ จึงตั้งชื่อว่าเกิดจากดินปากลอ
ค่ะ เกิดจากดินปากรอนะคะ อาจารย์มงคลเป็นประธานกลุ่ม จะเห็นว่ากลุ่มเนี่ยก็จะเป็นโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ถวายในหลวง ตามศาสตร์พระราชา ข้าพระพุทธเจ้ากลุ่มเกษตรกรปากรอนะคะ ก็คือนำ เอ่อ ความสอนของพ่อนะเดินตามรอยพ่อแล้วก็เกิดความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ วันนี้ก็ถึงเวลามื้อกลางวันนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นไงคะ อาหารเราบริบูรณ์มากเลยค่ะ มาที่นี่ได้ทาน
ครับ
อาหารพื้นถิ่นนะคะที่สำคัญมีอะไรบ้างคะ
แล้วก็
อันนี้คือ
ถ้าถ้าหลักๆก็คือจะเนี่ยก็คือเป็นอัตลักษณ์ของของที่นี่ก็คือ ลูกโหนด
อ่าลูกโหนดค่ะ
ครับ ลูกโหนดเนี่ยฮะก็คือลูกโหนดนี่ก็คือเอามากับแกล้มกับน้ำพริกอ่าน้ำพริก
ค่ะ ค่ะน้ำพริกนะคะ
น้ำพริกปลาดุก
น้ำพริกปลาดุกนะคะ
นะ ครับอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นเมนูเคียงกัน
อ่า เคียงกันนะคะ
แล้วก็ปลาดุกทอดนะครับเนี่ย
ปลาดุกทอดนะคะค่ะ
จะสามารถทานกับอาหารพื้นถิ่นได้
อาหารพื้นถิ่นได้นะคะ
ครับ
อ่า แล้วก็มีผัก
ตัวนี้ผัก
ทางใต้จะเรียกว่าผักเหนาะ
ผักหน่อใช่
อ่าซึ่งบริบูรณ์มาก ก็อันนี้ก็เป็นผักที่ปลอดสาร
เกษตรอินทรีย์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เกษตรอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นตามมาตรฐาน
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
เอสดี
ของเอส
จี
ดี จี พี จี เอส ครับ
พีจีเอส นะคะ ซึ่งมาตรวจแปลงเรียบร้อยนะคะ นอกจากนั้นแล้วอันนี้ก็จะเป็น
ไตโพ
แกงเทโพนะคะ
แกงไตโพ
แกงเทโพก็
คือหลักทำไมต้องเอาแกงไตโพ เพราะว่าพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านยังยังยังต้องมีองค์ความรู้เรื่องภาคเกษตร แต่ว่า ผักบุ้งจะเป็นตัวชี้วัดในเรื่องของการจัดการแปลงดินได้ดีครับ
อ๋อค่ะผักบุ้งก็เป็น เอ่อ พืชที่เป็นตัวชี้วัด
ตัวชี้วัดว่า
ในการความสมบูรณ์
จะความ ความสมบูรณ์ของดิน
ของดินนะคะว่า
อ่า
เอ่อ เราจัดการได้ได้ดีแค่ไหนนะคะ
ก็เลยให้ให้เขาเอาผักบุ้งที่ที่ว่าลดรายจ่ายในครัวเรือนมามาเป็นจุดขายว่าอย่างคุณคุณสุพิษที่เคยบอกว่าเขาลงทุนปลูกผักบุ้งเพื่อลดแก้ไขปัญหาหนี้สิน
ค่ะ
นี่คือเมนูของเขา
อ๋อ <laughs> นะคะ
ครับ
เมนูคุณสุพิษนะคะ เนี่ย เป็นหนี้ค่ะ เป็นหนี้ แล้วก็หันมาเดินตามรอยพ่อด้วยศาสตร์พระราชา ก็คือ ลดรายจ่าย
ครับ
ลดรายจ่ายง่ายที่สุดก็คือปลูกผักไว้ทานเอง ก็นั่นคือหนึ่งในผักที่ปลูกก็คือผักบุ้ง
ผักบุ้งครับ
อ่าก็มาเป็นเมนู
เป็นเมนู
แกงเทโพที่อร่อยมากนะคะน่าจะอร่อยมากเลยค่ะ
ใช่ใช่ ครับ
และที่สำคัญที่นี่คือ เมื่อกี้เราพูดถึง ตาลโตนดไปแล้วนะคะ ตอนนี้อีกพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งก็คือข้าวใช่ไหมคะ
ข้าวใช่ใช่เป็นข้าวกล้องอ่า
ค่ะ อ่าข้าวนะคะ ข้าวที่นี่ ถือว่า มีความโดดเด่นนะคะ หลายท่านได้ลองชิมไปแล้วนะคะ อร่อย นะ รูปร่างสวยงาม เอ่อ ความหวานนิดๆนะคะ แต่ว่าจะเป็นข้าวที่
เป็นข้าวสุขภาพก็คือเป็นกขสี่สิบสามซึ่งจะไม่มี
กขสี่สาม
จะไม่มีน้ำตาล แล้วก็เป็นข้าวเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่ที่มีมีโรคเบาหวานนะทานได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เมนูเนี้ยก็คือน้องเจี๊ยบจะเป็นผู้คิดค้นว่าเออจะทำยังไงให้มันสามารถทานข้าวเปล่าเปล่าโดยที่ไม่มีกับข้าวแล้วสามารถสามารถ ทานได้ต่อชามสองชามอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็น ข้าวที่เป็น เอกลักษณ์โดดเด่นของที่นี่นะคะ พัฒนาโดยน้องเจี๊ยบซึ่งเป็นประธานในโคกหนองนานะคะ เอ่อ ก็เดี๋ยวเราก็จะได้ทานกันว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ
ส่วนอีกนี่คือเนื่องจากปากลอเป็นพื้นที่
ค่ะ
ทะเลด้วยติดติดทะเลสาบก็จะเป็นอาหารจากทะเลตอนนี้น้อง
ค่ะ น้องเสือใช่ไหมคะ
น้องเสือได้ได้
เอ่อ เอ่อนะคะ
ได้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 เอามา
อ่า นะคะ อันนี้ก็เป็น เอ่อ น้องเสือที่อยู่ใกล้เคียงกันได้มาร่วมโครงการกับเรานะคะ เพื่อที่จะขยายผลเกษตรอินทรีย์
ใช่
ท่องเที่ยววิถีชุมชน โดยมีอาหารนะคะ เป็นตัวชูโรง แล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่น นอกจากนั้นเมื่อเรากินอาหารกันอย่างอิ่มอร่อยแล้วนะคะ ของคาวเรียบร้อยก็จะมีของหวาน ของหวาน อ่า นะคะ ที่นี่ขึ้นชื่ออีกหนึ่ง เอ่อ ผลิตภัณฑ์ก็คือ
ลูกลูกตาล
อ่านะคะ
ครับ ลูกตาลเดี๋ยวให้ลูกตาลนี่ให้ให้น้อง